มดว่าจะเอาขนมไปขายใน IG อะค่ะ เพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่มรู้จักขนมหมดแล้ว
ดีนะครับ คุณเก่งจังเลยอะ แต่ผมกลัวอยู่อย่างเดียวอะ
อะไรเหรอคะ
กลัวว่าถ้าวันหนึ่ง ร้านคุณขายดีมากๆขึ้นมา คุณจะไม่มีเวลาให้ผมมาสิ
คิดว่าอะไร แล้วคุณล่ะคะ จะเอายังไงต่อ
ผมลาออกแล้วอะ
ลาออกเลยเหรอคะ
ก็ลาออกจากตำแหน่ง ผมคิดว่าผม อยากจะตั้งบริษัทใหม่ แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่า บริษัทใหม่มันจะกลายเป็นคู่แข่งของเฟย์ แล้วจะทำให้ภาพลักษณ์ของเฟย์เสียหาย
แบบนี้คุณก็ ลำบากใจน่าดูเลยนะคะ
ก็อะไรทำนองนั้นแหละครับ ตั้งแต่ผมเรียนจบมาเนี่ย ผมก็ทำงานมาตลอด ไม่เคยลาพักร้อนเลย
น่าสงสารจังเลย
แต่ตอนเนี้ย ผมไม่มีงานทำแล้ว เงินก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีกิน ผมขอข้าวคุณกินได้ไหม คุณเลี้ยงผมได้ไหม
จะไหวไหมนะ ตัวก็โตแบบนี้น่าจะกินจุ ใบไม้มัน ปลิวมาใส่หัวคุณนะคะ
ผมรู้สึกดีจังเลย ที่ได้อยู่กับคุณเงียบๆแบบนี้ ถ้าผมให้คะแนนได้อะ ผมให้เต็ม10เลยเอ้ยไม่ดิ หักออก1คะแนน เพราะว่าคุณใจร้ายไม่ยอมแต่งงานกับผม
อะไรอ่ะ มีตัดแต้มกันด้วย โหดจัง
แน่นอนดิแต้มรักผมให้เอง ผมก็ตัดเองได้
ยังไม่เลิกเชยเลยนะคะคุณชาย
เชยสิ ผมพูดผมก็รู้ว่าผมเชย แต่ต่อให้ผมเชยแค่ไหนอะ ผมก็เชยกับคุณแค่คนเดียวนะ
เฉียบเฉียบ
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนน อยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do.